พระเจ้าเราขอยกนามพระองค์ พระองค์ทรงอยู่กับไบซีดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย พระเจ้าเราคือเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่าง พระเจ้าเราเข้ามาที่นี่เราต้องการขอ ของประทานการเผยพระวจนะกับพระองค์ ขอพระองค์ประทาน ให้แก่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายตามความเชื่อของข้าพระองค์เถิด มีผู้ที่จะได้รับมาก มีผู้ที่จะได้รับน้อย แต่จะไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่ไม่ได้รับ พระเจ้าขอพระองค์ให้เขาตามความเชื่อของเขาเถิด ขอท่านสำรวจหัวใจของท่าน เพราะของประทานนี้จะเทไปตามความเชื่อของท่านนั่นแหละ บางคนจะได้รับมาก บางคนจะได้รับน้อย เพราะตามขนาดความเชื่อของท่านนั่นแหละ ถ้าเชื่อก็ทำได้หมด แม้ภูเขาก็เคลื่อนไปได้ด้วยความเชื่อของท่าน แต่ทุกอย่างจะไร้ความหมายถ้าไม่มีความรัก พระเจ้าลูกขอเข้ามาวางมือเขา ผ่านความรักที่ข้าพระองค์มีให้แก่เขาและความรักที่พระองค์ทรงมีให้แก่เขาด้วยเช่นกัน เปิดเผยความรำลึกในวิวรณ์ของพระองค์ เปิดเผยความรำลึกในวิวรณ์ของพระองค์ เปิดเผยความรำลึกในวิวรณ์ของ พระองค์